อุ้ยพี่เพิ่มเจอช้างสตรอเบอรี่ว่ะทุกคนอุ้ยมี3ตัวเลยครับชอบกระจัดครับผมทุกคนนะ799 Robux เองโดนพี่แน่น้องเอาละครับวันนี้จะมาขโมย brainrot จากลาวากัน ก็จะบอกเลยว่า map นี้เนี่ยมันช่างเหมือนกับ map ขโมย brainrot จากคลื่นยักษ์สึนามิเหลือเกินนะเพียงแต่แบบว่าหนีจากคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยกลายมาเป็นหนีลาวาผมทุกคนนะเห็นไหมมาจังวันนี้เราก็จะเริ่มไปเก็บ brainrot แล้วผมนะแล้วเราก็ต้องระวังลาวาครับผมนะน้องๆจะเห็นไหมว่ามันจะสุ่มลาวาเกิดขึ้นมานะครับถ้าลงไปเนี่ยกลายเป็นไก่ทอดแน่นอน รูปแบบการเล่นก็แบบว่าง่ายเกินนะครับ ก็แค่แบบต้องระวังพื้นลาวาเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองโอเคจังวันนี้หุยช้างสตรอเบอรี่ครับผมอู้ของดีหรือเปล่าดูทรงอันเนี้ยน่าจะเป็นช้างน้อยอะครับตัวละ3 บาทเองปะโถเอ้ย จังวันนี้ก็วิ่งหาไปก่อนครับผมนะ พี่เพิ่มแบบว่า speed รองเท้านี่อย่างก่ำเลยนะหุยลาวารอบนี้ขึ้นสูงจัดครับผมนะน้องๆเห็นไหมว่าลาวาข้างหน้ามันสูงขนาดไหนอะเฮ้ยโอเค จังวันนี้ก็ เดี๋ยวขอแบบตัวละพันได้ไหมหาตัวละพันไปฟาร์มเงินก่อนพี่เพิ่มก็มองว่าเล่นค่อนข้างง่ายกับทุกคนนะเพราะว่าแบบมันไม่เหมือนคลื่นสึนามินะที่มันแบบซัดเข้ามารัวๆนะครับอันนี้คือเราแบบสังเกตแค่บริเวณพื้นนะผมเห็นไหมจางมาเลยอุ้ยคลื่นสูงเหลือเกินตุ้ยลาวาสูงเหลือเกินอ่ะเฮ้ยหลบครับผมนี่เฮ้ยไม่ได้รับประทานพี่หรอกไอ้น้อง เอาละครับดูเหมือนว่าเราจะเจอ brainrot ที่แบบว่าตัวละพันแล้วอะครับ จางวันนี้ก็เข้าไปหยิบเลยครับผมฟึบอุ้ย ลาวามันเกิดเร็วเหมือนกันนะทุกคนเอาตรงวิ่งได้แป๊บเดียวเนี่ยต้องหลบละโอ้โหดู เกือบโดนพี่อะครับไอ้น้องจะถึงแล้วครับผมเฮ้ยถึงแล้วหูยได้มาแล้วครับผมนะ brainrot ตัวละพันนะครับขออนุญาตเอามาปั๊มเงินก่อนละกันน้องชายนะครับ และเราก็มาดูการเกิดใหม่ครับทุกคนนะการ rebirth เนี่ยจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะครับเฮ้ยก็จะบอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะครับจังวันนี้ขออนุญาตซื้อรองเท้าก่อนละกันนะครับรองเท้าเนี่ยต้องได้40นะโอเค หลังจากนั้นก็ไปหาไอ้ตัวนี้ครับผมนะโบเซกาอัมบาลาบาบูพี่เพื่อนว่าเราต้องทำภารกิจ rebirth ให้เสร็จก่อนครับผมนะเราจะได้แบบว่ากระโดดสูงๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบว่ากระโดดเตี้ยๆนะมันหนีไม่ได้แน่นอนนะจางวันนี้ฟึบหยิบก่อนครับผมใจเย็นน้องชาย เอา ไอ้หนุ่มคนนี้มันเอาอะไรมาให้พี่วะเนี่ยอู้ย ระดับ secret ครับผมนะ อู้ thank you น้องชาย thank you ของดีนี่ว่า และตอนนี้พี่ก็ได้เจ้า brainrot ที่ rebirth แล้วผมนะเราก็ทำการวางไปเลยครับผมนี่แล้วเราก็ทำการกด rebirth ไปเลยน้องชายโอเค ตอนนี้กระโดดสูงขึ้นมานิดนึงแล้วผมนะ ก็จะบอกเลยว่า map นี้นี่คนใจดีอะเนี่ยมีคนเอา brainrot ให้พี่ด้วยครับผมนะได้ตัวระดับ secret เลยนะครับก็จะบอกเลยว่าสุดจัดพี่เพิ่มดูแล้วยังไงเราก็ต้องเล่น rebirth ให้เสร็จก่อนครับผมนะเพราะว่า map นี้เนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมนะมันจะต้องอาศัยพลังกระโดดนะครับซึ่งมันได้มาจาก rebirth เท่านั้นนะโอเคหาตัว rebirth แป๊บเจอเลยครับผมนะตัว rebirth ลำดับที่2นะครับขออนุญาตเอาไปวางเลยแล้วก็ทำการเกิดใหม่ครับผม เราจะต้องกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดูดิครับมีคนเอาของมาให้พี่อีกแล้วอุ้ยตัวซีดีครับผมทุกคน ทำไมมันมีแต่คนใจดีวะแบบนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่า thank you มากน้องเอาไปวางเลยผมนะ ตัว CD นะครับทำเงินวินาทีละ6ทีโอ้โห ตัว rebirth ถัดไปเนี่ยก็คือเจ้าโบลาลีนาคาปูชิน่าครับผมนะเป็นตัวถ้วยกาแฟนะครับเฮ้ยเหมือนพี่จะเจอแล้วครับผมนะน้องคาปูซิโน่คาปาซิน่านะครับมาอยู่สักไกลเชียวจ้างวันนี้กระโดดเข้าไปเก็บครับผม ฟึบโอ้ยแล้วคือแบบว่าลาวาขึ้นพอดีครับผมนะขอยืนแป๊บดู หวาดเสียวมากน้องชายก็จะบอกเลยว่าถ้าพี่ไม่มีพลังเอาเฮ้ย วัด กำลังโมโมลาวาเผาตูดตายเลยโอ้โห น้องคาปูซิน่าคาปาซิโนพี่จางวันนี้ต้องรีบไปเก็บครับผมนะ เฮ้ย คือแบบว่ามันมีการสุ่มลาวาเกิดแบบสูงๆอ่ะทุกคนนะอันนี้มันต้องใช้ดวงเล่นแล้วว่ะพี่ว่าก็จะบอกเลยว่าถ้าเราเจอแบบเมื่อกี้บ่อยๆเนี่ยหัวร้อนแน่นอนครับผมนะคือแบบพี่เพิ่มอยู่ในจุดที่แบบปลอดภัยแล้วนะแต่คือแบบอยู่ๆลาวาก็พุ่งสูงมาเผาตูดพี่แบบนี้เนี่ยพี่เล่นไม่ได้นะน้องบอกเลยเจอแล้วครับผมนะคาปูซิโน่คาปาซิน่านะครับผม <laughs> พี่เพิ่มกว่าจะเจอนี่แบบรอนานจัดนะโอเคจางวันนี้ก็ รอลาวาขึ้นแป๊บหนึ่งครับผมนะ เราจะเสียแม่สาวน้อยคนนี้ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแบบหายากจัด โอเคได้มาแล้วครับผมนะเราก็ทำการรีบไป rebirth เลยครับผมฟึบ rebirth ครั้งถัดไปครับผมต่อไปเป็นเจ้าโกโกฟาโตเอเลฟาโตไปต่อผมต่อไปหาช้างนะครับโอเคจางวันนี้ก็รอแล้วผมฟึบ ตอนนี้เริ่มเล่นง่ายแล้วนะเพราะว่า speed ของเราเนี่ยแล้วก็การกระโดดเนี่ยมันเริ่มสูงแล้วครับผมนะ เราสามารถแบบไปได้อย่างรวดเร็วละจางวันนี้กระโดดไปเลยผมฟึบ ตาย speed มันแรงเกินเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดีทุกคนนะพอดีว่าแบบมันคุมยากอ่ะโอเค รอตรงนี้ก่อนนะผม ลาวามันขึ้นมาอีกแล้วน้องๆคนดูคิดว่าระหว่างลาวากับคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยอันไหนมันเล่นยากกว่ากันวะฝากน้องๆคนดูช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีเจอแล้วครับผมนะช้างโกโกฟันโตเอเลฟันโตนะครับก็เลยบอกเลยว่าช้างตัวนี้เนี่ยน่าจะกินข้าวน้อยนะมันดูผอมเกินจากวันนี้หยิบครับผม หยิบแล้วก็วิ่งกลับบ้านเลยเฮ้ยตอนนี้กระโดดเราอยู่ที่9นะครับอุ้ยลาวามาผมหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นเพื่อน เราต้องแบบว่าไม่ต้องรีบมากครับผมนะถ้ารีบมากเนี่ยอาจจะตกลาวาได้เลยมาเอามาอัพกันต่อผมนะโกโกฟันโตเดฟันโตครับผม rebirth ไปเลยเพื่อนฟึบโอเค ตัวต่อไปตัวกาลามาครับผมนะคือแบบนี้ที่พี่เพิ่มเล่นเนี่ยตอนนี้ก็มีคนเล่นเป็นแสนแล้วนะครับผมทุกคนนะคือแบบว่ากำลังดังกำลังมาแรงแน่นอนนะครับกามาเจอแล้วไปกันต่อครับผม ไอ้เจ้ากามาทำไมหน้า brainrot แบบนี้มันแปลกๆวะทุกคน พี่เพิ่มรู้สึกว่าหน้ามันแปลกๆนะครับ ทำหลบลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยโอเคจางวันนี้รอครับผม เอ้ย มันแบบว่าเล่นง่ายเกินนะครับ ถ้าแบบว่าลาวาไม่เกิดสูงเกินไปเนี่ยเราก็แบบหลบชิวๆเลยอะครับมาครับผมเกิดใหม่กันรัวๆน้องชาย rebirth ครับผมจัดไปฟึบโอเคคือตอนนี้พี่เพิ่มก็กระโดดค่อนข้างสูงแล้วครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปโซนไกลๆนะครับมาเดี๋ยวพี่ว่าเราไปตามหาตัวเทพๆตึงๆกันบ้างครับผมนะรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีตัวเทพมาเกิดนะครับเฮ้ย คือตอนนี้พี่แบบว่ากระโดดข้ามลาวาไปได้ชิวๆเลยครับโอ้โหเทพจัดนะเฮ้ย แบบนี้พี่ก็ไม่ต้องแบบว่ามายืนรอแล้วดิครับ ตัวเรามันเทพมันเก่งแล้วผมนะตอนนี้ ไปครับผมรัวๆโอ้โห กระโดดขึ้นมาเลยครับสูงๆไม่หวั่นไหว เจ้าจ๊อบจ๊อบจ๊อบว่ะทุกคนเอาไหมเก็บไปก่อนละกันพอดีว่าพี่เพิ่มอัพก้ามาแล้วนะครับพี่สามารถยก brainrot ได้ประมาณ20 ล้านตัวนะโอเค จากวันนี้ไปต่อว่าวู้กระโดดสูงจัดครับผมตอนนี้ เอาตัวเทพตัวตึงมาไปต่อครับผมเอ้ยล่วงเอ้ยล่วงใจเย็นน้อง โอ้โห แล้วคือแบบว่าถ้าใครไม่ rebirth เนี่ยไม่สามารถมาตรงนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า map มันสูงจัดโอเค เก็บไปเลยน้องชาย เดี๋ยวเพิ่มจะเก็บตัว secret ให้หมดเลยนะครับจางวันนี้กระโดดอู้โหกระโดด กระโดดทีแบบเกือบตกอะเมื่อกี้มาได้แล้วผม เก็บ secret ตัวสุดท้ายเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบลงดิน้องอู้ใจเย็นครับผมใจเย็นกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยแม่งตายโลกจัดกำลังโชว์เทพเลยครับผมนะตายแบบไก่ KFC เลยเมื่อกี้ลงไปทอดอร่อยเลยโอ้โหพี่เพิ่มต้องรีบวิ่งกลับไปเอาครับผมนะ เมื่อกี้แบบว่าถ้ามันยังอยู่เนี่ยทำเงินให้เราหลายล้านแน่นอนนะครับ กระโดดไปเลยน้องชายโอเค รอลาวาลงครับผมทุกคนเมื่อกี้โลกไปหน่อยโทษทีเร็วครับผมเร็วครับทันไหมวะ โอ้โหรู้สึกว่าแบบ จะเก็บได้หมดไหมเนี่ยทุกคน เก็บไปก่อนนะครับผมนะเฮ้ยเก็บได้หมดเก็บได้หมดครับผม ถือว่าไม่แย่ผมไม่แย่ฟึบโอเคสวย โอ้หลบลาวาแป๊บลาวาเกิดแล้ววะเฮ้ย รู้สึกว่าถ้าเราเก็บเยอะๆเนี่ยตัวเราจะหนักกว่าทุกคนหรือพี่คิดไปเองวะ เฮ้ย what พี่เพิ่มคุมยากมากเลยอะเมื่อกี้เอามาทุกคนเรามาเริ่มเก็บใหม่เลยนะครับโอ้โหพอดีว่าเมื่อกี้มันยากไปหน่อยนะมา จังวันดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นอื่นด้วยผมนะเองจะมาเอาไอ้เจ้าจับทองเหรอน้องเอ้ากูตาย เอาใหม่ทุกคนนะเรามาแก้ตัวกันใหม่นะครับพี่เพิ่มจะไปเอาจ๊อบทองเฮ้ยสีทองอลามตาเก็บเลยผมนะ แล้วก็จะไปเอาวัวดาวเสาร์ตัวนี้ด้วยนะครับเป็นตัว rebirth นะพี่ต้องเก็บนะครับโอเคจากวันนี้ขึ้นไปเก็บเลยน้องฟึบโอเค หลังจากนั้นก็ขอวิ่งกลับก่อนครับผมนะวิ่งกลับไปเอา rebirth ก่อนนะครับดูทรงแล้ว rebirth ถัดไปเนี่ยน่าจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นอีกเยอะบอกเลย What ยังไม่ซื้อ VIP ครับน้องอุ้ย ใจเย็นเพื่อนโอเคหลบก่อนครับผม ก็จะบอกเลยว่า อุ้ยอะไรวะเนี่ย อูลาวามันเกิดรัวๆเลยครับ เอาตรงมันพี่ว่าเริ่มเล่นยากละเพราะว่าเราวิ่งเร็วเกินมันคุมยากนะครับ มาแล้วจ้า วางแล้วผมนะ วางเสร็จ rebirth นะผม สวยครับเพื่อน มารอบนี้เราไปดูตัวเทพๆครับผมนะเราจะไปที่ระดับสวรรค์กันเลยนะครับดูซิว่าพี่เพิ่มจะได้ของดีอะไรครับเป้า จังวันนี้ลาวามาลาวามาก็ไม่กลัวผมนะนี่กระโดดไปเลยน้องสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี ระดับสวรรค์จ้าพี่มาแล้วจ้าอุ้ยสูงจัดครับผมนะ ระดับสวรรค์นี่คือแบบขึ้นสูงจัดอะอุ้ยทันไหมวะทันอยู่ครับผมกระโดดขึ้นไปน้องชายโอ้โหแล้วคือแบบว่าขึ้นยากเอาเรื่องนะผมทุกคนนะระดับสวรรค์ดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวอะไรมาเกิดเลยผมนะสงสัยมันต้องรออีเวนต์นะครับเดี๋ยวพี่ไปอันต่อไปเลยละกันเฮ้ย รู้สึกว่าด้านหน้าเราเนี่ยก็จะมีอีกระดับหนึ่งว่ะทุกคนอุ้ย ระดับอะไรก็ไม่รู้ว่าผมนะขออนุญาตหลบขึ้นยักษ์ก่อนแล้วกันและระดับถัดไปเนี่ยมันคืออะไรวะทุกคนนะมันเป็นระดับที่สูงกว่าสวรรค์อีกเหรอ โอ้โห ดูทรงแล้วพี่เพิ่มสามารถวิ่งข้ามไปได้ไหมฟึบกระโดดโอ้ยไม่ถึงครับผมเป็น Godly Area นะครับระดับสุดท้ายระดับสวรรค์เกิดแล้วครับผมนะขอดูหน่อยซิมันคือตัวอะไรน้องชายอุ้ย พี่เพิ่มกระโดดไม่ถึงว่ะ ระดับสวรรค์มันสูงเกินเฮ้ยได้ไหม โอ้เอาไม่ถึงครับผมกระโดดไม่ถึงโคตรไก่เฮ้ยกระโดดได้ครับผมนี่ปุ๊บเอ้า คุณกระโดดไม่ถึงที่จะเก็บ brainrot อะไรวะเนี่ยดูเหมือนโซนสวรรค์เนี่ยมันจะแบบว่าจำกัดการกระโดดอะทุกคนนะถ้าแต้มกระโดดเราไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่ให้ครับผมโอ้โหคือแบบมันวาพลิกกลับบ้านเลยนะอย่างโกงเฮ้ยทุกคนพี่เพิ่มซื้อคอยกระโดดสูงมาครับผมนะตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มสามารถกระโดดได้สูงแบบว่าไประดับสวรรค์ได้แน่นอนนะครับโอเค จากวันนี้เดี๋ยวพี่จะทำการรีบไปที่ระดับสวรรค์เลยน้องเอาตรงนะพี่เพิ่มเนี่ยก็อยากได้แบบว่าตัวสวรรค์แบบว่าเป็นช้างสตรอเบอรี่อะครับ มีอะเป้าจ้างวันนี้กระโดดไปตรงนู้นครับผม ฟึบโอ้โห พอแบบว่าใช้ Robux ซื้ออันนี้มาแล้วเนี่ยเหมือนมันจะโดดดีขึ้นนะครับโอเค จ้างวันนี้ขออนุญาตเอาเฮ้ย นึกว่าเป็น brainrot ครับผมมันมีคนเก็บไปแล้วโอ้โหกระโดดโหยงเลยระดับสวรรค์พี่มหาลัยน้องจ้างวันนี้กระโดดขึ้นไปเลยครับผมนะ ในดูซิว่ามันได้ตัวอะไรอู้ยเป็นตัวซีดีครับผมนะโอเค กระโดดกลับครับผมวู้ฮู้ โอ้โหเกือบโดนนะผมนะโอ้โหแล้วคือแบบว่ามันมีลาวาสูงขึ้นพอดีอะครับอันนี้ GM แกล้งพี่ปะเนี่ยไปแล้วจ้าระดับสวรรค์ตัวแรกของพี่เพิ่มเป็นตัว CD นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าทำเงินแค่วินาทีละ4ล้านเองนะอุ้ยกลายเป็นทำเงินวินาทีละ20ล้านครับผมนะ ตัวสวรรค์มันดีอย่างนี้นี่เองไอ้น้องวางไปเลยครับผมโอ้ยมาครับผมลำดับถัดไปพี่เพิ่มจะพาน้องๆเนี่ยไปที่โซนสุดท้ายครับผมนะเป็นโซน Godly Area นะครับมา จากวันนี้ก็เอ้ยหนีลาวาก่อนแล้วกันน้องชายสวัสดีครับเพื่อนเอาเอ้ยมันตีพี่คือเอาตรงนะผู้เล่นบางคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลัวพี่ขโมยอะครับก็เลยแบบตีพี่หัวทิ่มเลยนะมาไปครับผม กระโดดไปเลยน้องชาย overflow ที่ Godly Area ผมนะลาวายักษ์ครับผมอุ้ยดูดิ คือแบบว่าโซนสุดท้ายนี่คือโหดมากนะครับมันสูงมากเลยเห็นไหมโอ้โห <laughs> น่ากลัวจัดครับผมโซนหลังๆเนี่ยโอ้ย ลาวาสูงแบบว่าสุดขอบฟ้าครับมาครับผมจังวันนี้กระโดดไปเลยที่ระดับ Godly Area ผมนะเป็นระดับที่แบบว่าโคตรสูงนะครับโอ้โหดู กระโดดทีนี้ก็จะบอกเลยว่าตึกประมาณ20ชั้นน่ะ ดูดิ คือตอนนี้พี่เพิ่มแบบว่าขึ้นมาทะลุเมฆแล้วอะครับ แต่ก็แบบว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะ drop ตัวเทพตัวตึงกระเป้าจังวันนี้ลองกระโดดไปดูครับผมนะโอ้โห มันยังมีสูงกว่านี้กว่าวะเนี่ยเอ้ยฟุบอุ้ย ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พี่เพิ่มเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดของ map นี้แล้วครับผมนะพี่เพิ่มก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะพี่ยังไม่เจอ brainrot ที่เกิดโซนนี้เลยครับผมนะอาจจะเป็นการรออัปเดตนะครับเพราะว่าแบบยังไม่มีตัวอะไรมาเกิดเลยโอเค จังวันนี้พี่ว่า เราไปหาตัวเทพตัวตึงกันต่อดีกว่ายาฮู อุ้ยพี่เพิ่มเจอช้างสตรอเบอรี่ว่ะทุกคนอุ้ยมี3ตัวเลยครับก็เลยบอกเลยว่าอันนี้มันตัวเทพตัวตึงแบบนี้แน่นอนชอบกระจัดครับผมทุกคนนะ799 Robux เองโดนพี่แน่น้อง เอ้า อะไรวะเนี่ยโอ้โหพอพี่จะกดขโมยปุ๊บมันกดออกพอดีเป๊ะเลยครับผมนะ ดูเหมือนกับว่าเราจะไปได้ช้างสตรอเบอรี่3หัวมาครอบคอครับโอ้โหอย่างเซ็ง ไม่เป็นไรครับผมดูเหมือนว่าห้องนี้เนี่ยพี่จะเจอช้างสตรอเบอรี่อีกแล้วอ่ะโอ้โหช้างสตรอเบอรี่ตัวนี้เนี่ยติดสถานะมรกตได้ครับผมนะรีบจัดเลยน้องทำเงินวินาทีละ 3.6 QD อะครับฟุบโอ้โหได้มาแล้วครับผมไปแล้วจ้า ในที่สุดพี่ก็ได้ช้างสตรอเบอรี่มาครอบครองครับผมนะโดยการขโมยเด็กน้อย และนี่ก็คือช้างสตรอเบอรี่ครับผมทุกคนนะวุ้ยติดสถานะมรกตซะด้วยนะครับทำเงิน 4.5 QD ต่อวินาทีโอ้โหพี่เพิ่มไปขโมยตัวนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าชิวๆครับผมนะนอนฟาร์มเงินยาวๆนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เพิ่มเนี่ยจะสุ่มแจกช้างสตรอเบอรี่ตัวนี้ครับผมทุกคนนะวิธีการร่วมกิจกรรมเนี่ยให้น้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์ UID น้องๆเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เพิ่มเนี่ยจะทำการสุ่มแจกนะสำหรับคลิปนี้ก็มาในก่อนละกันทุกคนนะทางน้องชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อที่ไม่พลาดคลิปจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ